หวยหมี
ของฟองเบียร์
ของเบียร์มันจดอันนี้มันจดให้น้าเขาไปดิ
ไหนไหนของมึงกองเบียนไอ้มีเลขอะไร
มี446
แกไม่จดไว้จดไว้
นี่ไง
4664นี่เหรอ
64กับ24
ฟองเบียร์
เมื่อกี้ฟองเบียร์มันมี7นี่ ดูอยู่4 7 7อะไรบ้างอ่ะ
เออ เออ
นี่ไงฟองเบียร์มันให้เลขนี้เดี๋ยวจดให้
ก็ดูอยู่ด้วยกันอยู่
47เหรอนี่ไง946
มี3ตัวด้วย
42 47
มันบอก3ตัวด้วยดูในทีวีอยู่เมื่อกี้
สามตัว940เหรอ
ดูให้ดีดิมันมีเลขไม่กี่ตัวเองแต่7น่ะเยอะ จำได้เห็นแวบๆอยู่
เนี่ย นี่
เจอไหมน่ะจดไว้ตรงไหน
นี่ไงฟองเบียร์มันให้เลขนี้
เนี่ย 83 38 90 704 76 78
เออนี่แหละมั้ง
เนี่ยไม่ใช่ฟองเบียร์เนี่ย ฟองเบียร์ตรงไหนก็จดเนี่ยรู้ป่ะฟองเบียร์
46กับ24กับ74
46 24 74
74นี่
เนี่ย
เนี่ยฟองเบียร์
3ตัวด้วย
ข้างบนมัน3ตัว946
946
946เหรอ
มันมี3ตัวด้วย
นี่946 เนี่ยนะ
9 4
นี่6แกเหรอเนี่ย946เนี่ย
946
42 47
เออ
นั่นแหละ แต่มันเป็นเลขศูนย์เลยอ่ะ
หางมันโดอยู่นี่ไง
เออว่าแก
ไม่ใช่ศูนย์หรอกไม่ใช่ศูนย์ดูอยู่
เขียนเนี่ย เออ นะ
เนี่ยแหละ
6นั่นแหละถูกแล้ว
946 42 47
เออ
94
นี่16อันนี้ของวันที่1นี่ของงวดนี้ของไอ้เจ้านี้
81ไม่มีใช่ไหม
หวยหมี
แกจดหนังสือหวัก
เจ้านี้ไม่มี81ไง แมวโทนอยู่ไหนวะ
เออถูก
แมวโทนตายแล้ว
ไหนอ่ะ รถชนไหนอ่ะ
ออกในโทรทัศน์
น้ำหนึ่งไม่เอาแล้วใช่ไหม
รถทูน
ฟองเบียร์แทน
นี่ แมวโทนไปแล้วให้นี่32814
โอ้14
328ก็14แมวโทน แมวโทนตัวดำๆดูใน
มา
ไอ้นกแก้วอ่ะ
อะไร
โทรศัพท์
ปากกา
แล้วนกแก้วมันหยิบอะไรนกแก้วอ่ะ
ไอ้แก้วมันคาบไปลูกบอลน่ะว่ามึงจดไว้เปล่า
ไม่ได้
เนี่ย เลขอะไรอะ
นกแก้วมันก็พูดชัดอยู่นะ
เลขอะไรอะ
ไม่ได้จดอะเด
แก้วมันให้ไอ้นี่
มีแปดนะ
นกขุนทองมันให้เลขไอ้นี่
มีแปดอยู่ลูกบอล
สามตัวด้วยนะมันคาบออกมา
4ไอ้043กับ22
เออสองสองนกแก้ว
นกแก้ว
22 042เหรอ
043 043แล้วก็22 2 ตัว22
สี่ สี่สอง 33เหรอ33ใช่ไหม
สองสอง
เออ22 2ตัวสองสองตัว
สองสองเลขตองอ่ะ
สองไม่ใช่สองไม่ใช่สาม
สอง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 ตัว
เนี่ยตรงอะไรอะที่
มันเป็นแมวโทนมีไหม
แต่โทนไหนอะ
14อ่ะ382ก็14
สาม
382ก็14มันเดินอยู่